รับสมัครแม่บ้านใหม่ประจำหน่วยงานทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดด้วยค่ะ หากใครสนใจตำแหน่งงานพ่อบ้านแม่บ้านและอยู่ใกล้หน่วยงานต่อไปนี้ของเรา สามารถรอดูวิธีสมัครท้ายคลิปได้ค่ะ หน่วยงานที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้ก็จะมีแถวถนนรัตนาธิเบศร์บางกระสอ อาคารวิริยภัณฑ์โฮลดิ้งจรัญสนิทวงศ์ 66 คลังศรีวรินทร์บางนาตราดกม 23 ถนนประเสริฐมนูกิจบึงกุ่ม และอาคารสินธรทาวเวอร์ ทั้งหมดนี้รับแม่บ้านนะคะ ส่วนหน่วยงานที่อยู่ถนนวิภาวดีรังสิตจะรับหัวหน้าแม่บ้าน 1 อัตราค่ะ มาดูปริมณฑลบ้างนะคะลำลูกกาคลอง 4 รับแม่บ้าน 4 อัตรานะคะ แล้วก็ BTS ปู่เจ้าสมิงพรายจะรับแม่บ้านค่ะ และยังรับพ่อบ้านแม่บ้านส่วนกลางเพิ่มด้วยค่ะ มาดูโซนชลบุรี – ระยองนะคะ อมตะชลบุรีเฟส 8 รับพ่อบ้านค่ะ สยามเดนโซ่เฟส 6 รับแม่บ้านนะคะ บริดจสโตนไทร์เฟส 6 รับแม่บ้านค่ะ และชลบุรี – ระยองนะคะ รับสายตรวจแม่บ้าน 2 อัตราค่ะ ใครสนใจแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์พิกัดที่พักอาศัยและอายุให้ครบถ้วนนะคะ แอดมินจะได้แจ้งชื่อของท่านไปยังฝ่ายรับสมัครค่ะ กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานใหม่ค่ะ
Owatmaid จะสรรทำความสะอาด